สวัสดีค่ะอ่าขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ วันนี้นะคะพบกับน้องพอใจนะคะในรายการวันนี้ที่พัทยานะคะ นอกจากการท่องเที่ยวในเมืองพัทยาสถานที่ต่างๆ แล้วเนี่ย วันนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่อยากจะแนะนำในยามค่ำคืน เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ว่าวันนี้ร้านมหานครนะคะ ที่พัทยาเรามีโปรโมชั่นแล้วก็จะสนุกสนานแค่ไหนค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราอยู่กับพี่ทีนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการร้านของร้านมหานครนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าก็ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมเห็นอาหารมากหน้าหลายตาแบบนี้นะคะ นี่คือเมนูเด็ดที่ใครมาที่ร้านแล้วจะต้องลิ้มลอง แต่ว่า
ใช่
ก่อนที่เราจะมาแนะนำเมนูเด็ด ๆ ของที่ร้านตอนนี้อยากให้พี่ทีแนะนำหน่อยค่ะว่าร้านมหานครเนี่ยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับผมอ่าตอนนี้นะครับมหานครนะครับ
ค่ะ
ให้บริการนะครับตั้งแต่สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นอ่า
ครับผม แล้วก็ให้บริการถึงเที่ยงคืนเลย
เที่ยงคืน ตอนนี้ได้ถึงเที่ยงคืนแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บางคนยังจะแบบว่าไอ้ห้าทุ่มฉันก็ยังแบบว่าเกิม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 อะไรอย่างนี้อยู่นะคะ
อ่ะ ครับตอนนี้เลื่อนเลื่อนเวลามาเป็นเที่ยงคืนแล้วครับ
อ่างั้นก็เป็นแนวทางที่ดีนะคะ เราก็พิกัดบอกพิกัดปักหมุดหน่อย เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆน่ะเห็นน้องพอใจมาแล้วแบบว่าเอ้ยร้านเนี้ยมันอยู่ที่ไหนอยากจะมาจังเลย
อ่า
บรรยากาศดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับผมได้เลยครับได้เลย
แล้วก็ปักหมุดบอกพิกัดหน่อยว่ามายังไงถ้าหนูมาจากทางเส้นพัทยาเหนือ
ครับผม
ค่ะ
อ่าถ้ามาจากเส้นพญาเหนือนะครับวิ่งเส้นสุขุมวิทเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มา ถึงอ่าแยกพัทยาใต้นะครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
เลี้ยวขวาป่ะคะถ้ามาจากพัทยาเหนือเลี้ยวขวา
ไอ้ขวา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 ครับผมขอโทษครับผม
ถ้าเลี้ยวซ้ายไม่ใช่เลี้ยวซ้ายรู้สึกว่าจะไปวัดนะคะ
อ่าถ้าซ้ายจะมาจากสัตหีบ
อ๋อ ถ้ามาอ่ะง่ายๆเลย
ใช่
ถ้ามาจากทางเส้นสัตหีบต้องเลี้ยวซ้าย
ครับผม
ถ้ามาพัทยาเหนือให้เลี้ยวขวานะคะ พอเลี้ยวขวาเนี่ยมาปุ๊บประมาณกี่ร้อยเมตรถึงร้าน
ก็เข้าจากอ่าแยกพัทยาใต้นะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ
เจ็ดร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือเห็นป้ายมหานครนะคะสีเหลืองๆไฟสว่างไสวัยแล้วก็
ครับผมติดถนนเลยนะครับ
วัยรุ่นแนะนำ
อ่าหรือสังเกตว่าพัทยาใต้ซอยสามก็ได้นะครับ
อ่าแนะนำเลยนะคะ
จะง่ายหน่อย
บรรยากาศยามค่ำคืน ถ้าใครกำลังแบบแต่งตัวอยู่ เอ๊ะคืนนี้ฉันจะออกไปไหนดี
ครับ
นัดเพื่อนนะคะ นัดเดอะแก๊งมากันได้เลยนะคะ และแล้วตอนนี้รู้สึกแบบว่ากลิ่นอาหารมันก็แบบว่า
หิวแล้วใช่ไหมหิวแล้ว
หิวแล้ว <laughs> ลมแบบว่าโชยขึ้นมา เดี๋ยวอยากจะให้พี่ทีแนะนำแต่ละเมนูก่อนเนาะเป็นอันนี้ก่อนเลยจะบอกว่า
ครับผม ได้เลยครับ
signature ของที่ร้านอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ
อ่านี่ใช่ครับนี่นี่ต้องต้องสั่งครับต้องสั่ง
ตัวนี้จะเป็นอะไรคะชื่อเมนู
อันนี้เป็นซุปเปอร์ตีนอ่าซุปเปอร์เท้าไก่ครับซุปเปอร์เท้าไก่
อ๋อ ซุปเปอร์ตีนตีนอาจจะไม่เพาะ
<laughs> ใช
โอ่เคเป็นจริงๆแล้วก็คือซุปเปอร์ตีนไก่นั่นแหละที่เราเรียกกันเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวขอลองหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมถ้าเรียกเรียกทั่วไปนะครับ ได้ครับชิมเลย
ตัวนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
อ่าตัวนี้อยู่ที่ร้อย สามสิบเก้าบาท
ร้อยสามสิบเก้าบาทได้ประมาณห้าตีน
<laughs> เยอะอยู่ครับเยอะอยู่เยอะเยอะกว่านั้นครับเยอะกว่านั้นครับ
ได้เยอะกว่านั้นนะคะได้เยอะกว่านั้นค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยค่ะเออเดี๋ยวดูว่ารสชาติเป็นยังไงจริงๆจะบอกว่าเมนูเนี้ยตีนไก่เนี่ยอุ้ยตีนเขาเปื่อยมากเลยนะคะ
อ่าครับต้องเด็ดครับต้องเปื่อยครับตีนไก่ต้องเปื่อย
เปื่อยมากเลยขอกินแบบว่านิ้วกลางของไก่นะคะ ตากล้องอยากกินใช่ไหมเออ
อืมแล้วก็หิวแล้ว
อืม
ได้ไหมได้ไหมครับ
จะบอกว่า
อาจจะเข้มข้นหน่อย
รสชาติแบบว่าเป็นแบบว่ากับแกล้มเหมาะมากเลยนะคะ แค่แบบว่าเข้าปากไปเหมือนแบบ จะหาว่าเวอร์คือดูดปุ๊บคือละลายเลยกระดูกกับแบบว่าเนื้อนี่คือแบบว่า
ใช่
ต่างกันเลยแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าดื่มดื่มอยู่อะไรประมาณนี้สั่งตัวนี้ไปรับรองสั่งค่ะจัดมาอีกหนึ่งโปรนะคะ
ครับผม สั่งเลย อืมแน่นอนครับ
เยี่ยม
สามารถดื่มต่อได้อีก
ใช่แน่นอนจริงๆและเห็นพี่ทีเนี่ยแอบกระซิบมาอีกนะคะคุณผู้ชมว่า
<laughs> ครับผม
เมนูเนี้ยไม่มีร้านไหนทำแน่นอนถูกต้องไหมคะเมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ครับ อันนี้เย็นตาโฟหม้อไฟครับ
เย็นตาโฟหม้อไฟซึ่งเป็นเย็นตาโฟตามที่เราสามารถทานได้ทั่วไปข้างนอกปะ
อืมถ้าเป็นร้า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 นชิลแบบกันนี้จะไม่ค่อยมีครับในในโซนพัทยา
อ๋อไม่ค่อยมี
อันนี้ก็จะเป็นเย็นตาโฟเย็นเย็นอ่าเย็นตาโฟทะเลหม้อไฟ
อืม โอ้คุณผู้ชมคะก็จะมีแบบว่าหลากหลายมากเลยเหมือนเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟทะเลเนาะ
ครับผม
มีทั้งแบบว่าเป็นลูกชิ้นปลา มีทั้งกุ้งแล้วก็มีทั้งปลาหมึกที่เขี่ยหาไม่ใช่แล้วคะเลือกแต่ของที่ตัวเองชอบอืมอย่ากลืนน้ำลายตามกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อยละกัน ซิตามหนูแล้วเนี่ยอยากทาน
<laughs> อยากชิมอยากชิม
อ่าเดี๋ยวชิมก่อนอืม หืม
โอเคไหมครับ
ต้องบอกว่า
จะเข้มข้นหน่อย
จริงอะเป็นคนชอบทานอาหารอยู่แล้วแต่ว่ามาเจอที่นี่เฮ้ยเย็นตาโฟอร่อย อร่อยจริงค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้โม้แล้วก็อยากให้มาลองด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น กับแกล้มที่คนสามารถสั่งทานทั่วไปหรือแบบหยิบกรุบกรับกรุบกรับ
อ่ะ ครับผมอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้เมนูใหม่เมนูใหม่
อืมอันนี้เมนูใหม่เฉพาะวันนี้เลยปะคะ
ใช่ครับ
เมนูใหม่ของทางร้านชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นพริกทอดทอด
เป็นพริกทอด
ทรงเครื่อง
พริกทอดแม่อีพิมพ์มันอะ
ใช่ไม่ใช่ครับพริกทอดมหานครนี่แหละ
อ่ะไม่ใช่นะคะพริกทอดของเราก็จะมีอันนี้คือพริกมันไม่เผ็ดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้
จะไม่เผ็ดมาก ครับผม
อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะไรคะพี่ทีขออนุญาตนะคะ
อันนี้เอ็นไก่ทอดครับเอ็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอดอืมเอ็นไก่ทอดลูกค้าก็สั่งบ่อยเนาะ
ครับผม
หนูเองคนนึงแล้วเวลาแบบว่า
อันนี้จะเป็นอ่าเมนูเมนูเมนูที่ต้องสั่งเหมือนกัน
ที่ต้องสั่งด้วยสรุปที่เอามานี่คือต้องสั่งทุกอย่างของฉันโอเค
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่จะเป็นเมนูออกที่ร้านดีครับร้านดี
อืมเอ็นไก่ทอด กรอบนะคะแล้วก็ อร่อยค่ะเป็นกับแกล้มนั่นแหละเนาะเอาง่ายๆเลยแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่
ครับ
ต้องสั่งเหมือนกันอันนี้คือจะเป็น
ครับผม อันนี้แซลมอนแซ่บ
ไม่ไม่ถึงอ่ะ
แซลมอนแซ่บ ครับผม
อันนี้มาเพื่อกินแล้วก็เพื่อ
อันนี้ก็จะเป็น
เมาอย่างเดียว
อ่าเนื้อเนื้อแซลมอนนะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านั้นเอง
อืม เป็นแซลมอนนะคะราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด คุณผู้ชมคะ จะบอกว่ามันสดจริงๆ อย่ากลืนน้ำลายตามนะคะ ชิมไปเรื่อยๆ
ได้ไหมครับได้ไหมรสชาติ
แซ่บค่ะสด
สมชื่อ
ไม่คาวเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่ง signature ที่ทุกคนต้องมาแล้วกินกับเพื่อนๆ
ครับผม อ่าแน่นอน
พลาดไม่ได้ตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็น
ทีเด็ดของของมหานครเช่นกันครับเป็นอ่าของทานเล่น
ของทานเล่นของที่ร้านมหานครนะคะตัวนี้จะเป็นข้าวโพด
ใช่ ข้าวโพดมหานครนั่นเอง
ข้าวโพดมหานครจะบอกว่า ก่อนหน้านี้พอใจเคยมาแต่ว่าเคยสั่งข้าวโพดมหานครมันจะเป็นยังไงวะมันเป็นป๊อปคอร์นหรือเปล่าแต่นี่คือ signature
อยากรู้ลองสั่งดูใช่ไหมลองสั่งดู
ใช่ signature ของเขาคือไม่เหมือนใครเลยนะคะคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะอืมแล้วก็
ครับผม
อยากให้พี่ทีอะค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยว่าตอนนี้ทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับ นักเที่ยวนักดื่มที่จะมายามค่ำคืนนะคะ
อ่าหลักๆเลยนะครับอ่าร้าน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 บรรยากาศร้านชิลนะ
อืม
หลักๆก็ต้องอยู่ที่มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์นะครับตอนนี้ก็
มิกเซอร์อืม
อย่างเช่นวันนี้เลยดีกว่าวันนี้วันพุธนะครับวันพุธก็ทางร้านมหานครก็จะยี่สิบบาททั้งคืนเลย
ค่ะโอเค งั้นเท่ากับว่าร้านเนี่ยมีโปรนะคะ คุณผู้ชมเป็นมิกเซอร์มาทุกวันพุธเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ทุกวันพุธมิกเซอร์จะราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ
เท่านั้นครับ
แล้วนอกจากที่มิกเซอร์พิเศษแล้วเนี่ยมีโปรอื่นๆอีกไหมคะ
อ่าก็จะมีเป็นโปรวันเกิด
น้ำแบบว่าเก๊กฮวยลำไยอะไรอย่างนี้มีไหม
เก๊กฮวยใช่ ครับจะเป็นเก๊กฮวยสามสามขวดสามแก้วอย่างเงี้ยนะครับก็ก็มีตรงนี้ราคาติดต่ออ่าที่เพจได้เลยครับ
อ๋อในราคาพิเศษ อ๋อ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาไม่ถูกนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามเส้นทางหรือว่าร้านเนี้ยมีโปรอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ให้ด้านล่างนี้นะคะแต่ว่าเบรกต่อไปเนี่ย
ได้ ครับผม
ขอแอบกระซิบนิดนึง เห็นน้ำสีสีแบบนี้จะบอกว่าทางร้านเนี่ยพิเศษมากเลย พิเศษแค่ไหนนะคะ ต้องมาค่ะ รับรองสาวๆมาแล้วแบบว่า ว้าวแน่นอนค่ะว่ามันพิเศษยังไง ราคาไม่แพงแล้วก็ทุกคนมาจะต้องถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินแน่นอน เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาไปพบกับเครื่องดื่มพิเศษของทางร้านเนาะ
ครับผม
ที่จะว้าวแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ น้องพอใจก็ยังอยู่กับพี่ที
ครับผม
อย่างที่พี่ทีคุยไว้ตั้งแต่รอบแรกว่าวันนี้นะคะ มหานครมี special show สำหรับน้องพอใจในรายการวันนี้ที่พัทยาเท่านั้น เดี๋ยวเป็นอะไรให้พี่เขาเอามาโชว์ได้เลยนะคะน้องมาเลยจ้า
ครับ ครับผม
โอ้วันนี้จะได้ลองของแบบว่าตื่นเต้น
<laughs> อัน นี่ก็เป็นอ่าสีสันในร้านครับผม
อ่าได้
อ่าเก๋ๆนะจุดไฟสวยเลย
อ่าช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมลูกค้านะคะนักท่องเที่ยวท่องราตรีตอนนี้ก็
ครับ เริ่มมากันเยอะแล้วครับผม
เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะอย่าลืมนะคะมหานครอยู่เส้นพัทยาใต้นะคะเข้ามาไม่ได้ยากเลยนะคะ
ครับผม ครับช่วงนี้ก็ต้องมากันเร็วหน่อยเพราะว่าร้านปิดเร็ว
เปิด อ่าแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่แจ้งไปที่ทราบกันไปนะคะเที่ยงคืน
ใช่ ครับผม ถูกต้องครับ
ยังไงก็รักษาตัวเองกันด้วยนะคะตอนนี้อยากแล้วอะตื่นเต้นมาก
อยากลองยังอยากลองยัง
อยากลองแล้วตื่นเต้นแล้วตอนนี้
<laughs> ครับผม
จะบอกว่าตอนนี้นี่คือแบบว่าเมื่อกี้โดนไฟอืมไอที่เป็นสีสีเนี่ย เราไม่ได้ออกอากาศอันนั้นคือแบบว่า
แค่นั้นก็เริ่มแล้ว เดี๋ยวเจอตัวนี้ไปแรงกว่า
เจอตอนนี้ไปนี่คือแบบว่า
<laughs> ครับผม
ต้องหยุดชะงักเลยเขาว่าอย่างนั้นเชิญได้เลยค่ะ
ครับผม อ่ามา
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรคะพี่ที
อันนี้เฟมมิ่งครับเฟมมิ่งลัมโบกินี่ครับผม
แฟมิลี่ลัมโบกินี่วันนี้เราจะได้ขับลัมโบกินี่
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่
เราจะได้ดูดลัมโบกินี่
อ๋อดูดเลยนะคะถึงกับดูดลัมโบกินี่เลยมันเป็นยังไงคะแต่ว่ารู้สึกว่าได้กลิ่นหอมเหมือนกับแบบ
พร้อมๆกัน คันรัว
คาลัวนิดๆอันนี้
ครับผม เดี๋ยวโดนไฟแล้วจะหอมมากกว่านี้
อ่าจะบอกว่า ถ้าถ้าถ้าอีกช็อตหนึ่งนี่คือแบบว่า
เดี๋ยวเทิงเลย
ดูได้เลยนะคะ
ต้องต้องดูระวังมันตกด้วย
อ่า นี่เป็น special เฉพาะของรายการวันนี้ที่พัทยาพิเศษสำหรับน้องพอใจเท่านั้น
จุดเลยครับป๋าจุดยกจุดเลย อย่าโดนต้นนะครับเดี๋ยวมันตก
โอ้คุณผู้ชมคะตื่นเต้นมากเลย
เผาอีกเผาอีก
เป็นไงคะ
เผาอีก
ติดไหมคะติดไหมคะเอามาลุ้นกันติดไม่ติดติดไม่ติดติดไม่ติด ติดไหมคะ ติดไม่ติดอ่า ตื่นเต้นตื่นเต้น
เทเลยเทเลยครับ
โอ้อย่างนี้วิธีการดื่มมันนี่ดื่มยังไงคะพี่ที
จุดมาจุดมาก็เดี๋ยวอ่าเราจุดเสร็จแล้วเดี๋ยวหลอดจิ้มแล้วนี่ดูดดูดตรงนี้เลยครับ
อ๋อ ได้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  โอ้โหคุณผู้ชมคะเป็นไงคะ special เลยนะคะเฉพาะรายการวันนี้ที่พัทยาเท่านั้นนะคะที่จะได้เห็นแบบนี้จากร้านมหานครของเราอ่า
ครับผม เดี๋ยวเราดูดนี่เลย
ดูตอนไหนคะ
ลองเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ
ใครใครลองไหมใครลองไหม
จะบอกว่าน้องพอใจน่าจะไม่ไหวขอเชิญตากล้องผู้กล้าท่านหนึ่งเลยค่ะ
อ่าครับผมลองได้ครับ
ตากล้องอ่ามาลองให้หน่อยอ้าวไฟดับแล้วลองดูดูตรงนี้เลย
พร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลยสองคนเลยไหมสองคนพร้อมกันเลย
อ่า อ่าแต่ว่าขอนิดเดียวเมื่อกี้เราอีกช็อตหนึ่งแล้ว
ได้ได้ เปิดเดียวเลยให้มาให้หมดแก้วเลยนะครับ
อืม เป็นไงบ้างคะ โอเค number one โอเค number one สุดยอดจริงๆเลยค่ะโอ้โห จะบอกว่า
ร้อนร้อนเมาแน่นอนครับ
แน่นอนเลยค่ะตอนนี้
ครับผม
ตอนนี้รู้สึกว่าน้องพอใจจะแบบว่า
เป็นไงเป็นไง
ต้องขออีกช็อตหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่า เดี๋ยวเราไปพบกับความสนุกต้องขอบคุณพี่ทีมากๆเลยสำหรับ
ได้เลยครับได้ครับ
เมนูพิเศษนี้บอกว่ากลิ่นหอมติดใจมากแต่ว่าตอนนี้ได้ที่แล้วค่ะขอไปก่อนนะคะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวชมบรรยากาศร้านเลยครับผม
อ่าได้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะรู้สึกว่าจะมีวงดนตรีขึ้นมาอีกแล้วนะคะ จากที่น้องพอใจนี่กำลังแบบว่าสนุกสนานกันไปนะคะ ช่วงนี้พี่ดีขอถามอีกนิดนึงสุดท้ายท้ายสุดแล้วตอนนี้เราที่ร้านมหานครนี่มีวงดนตรีทั้งหมดกี่วงคะ
ครับผมได้เลยครับได้เลยได้เลยครับ ตอนนี้จะเล่นมีอ่าวันละสองวงนะครับ
สองวงอ่าก็คือขึ้นเป็นสองช่วงเวลาถูกต้องไหมคะ
ครับผม อ่า ถูกต้องครับ
นี่กี่โมงถึงกี่โมงรอบแรก
รอบ อ่ารอบแรกจะขึ้นสองทุ่มครับลงสามทุ่ม
อ่าแล้วก็วงที่สอง
ครับ อันนี้ก็วงที่สองนี่ก็ขึ้นประมาณสี่ทุ่มนะครับแล้วก็ลงห้าทุ่ม
อ๋อสี่ทุ่มโอเค ก็คือจะมีนักวงดนตรีนักร้องนักแสดงก็คือเขาจะขึ้นมา
ถูกต้องครับเยอะแยะครับหลายวงเลยครับ
อ๋อสับเปลี่ยนเวียนกันไปนะคะแต่ขอบอก
เราไม่ ปรับเปลี่ยนใช่
confirm นะคะว่าสนุกมากตอนนี้นะคะ
แน่นอน
<laughs> แล้วก็ขอฝากนิดนึงนะคะย้ำอีกทีหนึ่งมหานครของเรานะคะอยู่เส้นพัทยาใต้นะคะเลี้ยวเข้ามานะคะซ้ายมือนะคะเจ็ดร้อยเมตรเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะช่วงนี้นะคะแล้วก็มากันได้ทุกวัน
ครับผม
พิเศษอย่าลืมนะคะทุกวันพุธเขามีโปรโมชั่นค่ะคุณผู้ชมโปรโมชั่นมิกเซอร์แค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ถูกต้องแล้วก็วันอื่นๆก็โปรโมชั่นเยอะอีกมากมายเลยครับ
มีโปรโมชั่นเยอะแยะอีกมากมายจะบอกว่าวันนี้โอ้ไม่ไหวแล้วแล้วก็เพื่อนๆรออยู่ตอนนี้วันนี้ไม่รู้ว่าใครจะคอพับหรือยังไงแต่ว่า คุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเย็นนี้ฉันจะไปไหนกับเพื่อนๆนะคะฝากร้านมหานครนิดนึงนะคะแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวโทรนัดเพื่อนๆแล้วก็รีบมากันได้เลยนะคะส่วนสำหรับวันนี้ขอบคุณพิธีมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณร้านมหานครด้วยยังไงโปรดติดตามรายการวันนี้ที่พัทยาว่าเทปหน้าต่อไปเราจะพาไปที่ไหนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีครับด้วยความยินดีครับ